สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ช่องครูผา Channel กันอีกครั้งนะคะ วันนี้กิจกรรม Kids Kitchen ครัวเด็กๆ เป็นการทำอาหารง่ายๆ สไตล์เด็กๆนะคะ รับรองค่ะว่าทั้งอร่อยและทั้งสนุกแน่นอนค่ะ เด็กๆคะวันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วุ้นปีโป้ค่ะ
อ่าวุ้นปีโป้นะคะ เด็กๆมาช่วยอธิบายเพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ ว่าวัตถุดิบที่จะใช้ในการทำวุ้นปีโป้มีอะไรบ้าง
ปีโป้ ผงวุ้น น้ำตาล
นมโรงเรียนเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
นมโรงเรี ยน พร้อมแล้วค่ะ
ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องมาแกะปีโป้ก่อนค่ะอ่ะเด็กๆช่วยกันแกะปีโป้เลยค่ะ เมื่อเราแกะปีโป้เสร็จแล้วนะคะ เราจัดการเรียงให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ
สวยค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆก็ต้องเทน้ำลงไปนะคะหนึ่งแก้วนะคะ ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เททำไม เทคือเราจะละลายผงวุ้นก่อนนะคะ ใส่ผงวุ้นนะคะหนึ่งช้อนนะคะ อ่ะเชเอมคนให้คุณหน่อย คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้ละลายนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นนะคะ อิ่มน้ำก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนผงวุ้นละลายนะคะ เริ่มอิ่มน้ำแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำผงวุ้นนะคะ ที่แช่ในน้ำนะคะ มาเตรียมต้มเลยค่ะ คนให้ละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนเพื่อให้ผงวุ้นละลายนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ นะคะ ดูแล้วดูว่าผลผงวุ้นเริ่มละลายแล้วนะคะ ไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งถ้วยตวงค่ะ เสร็จแล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะพี่องุ่นคนเลยลูก เมื่อผงวุ้นนะคะละลายเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำเชื่อมผงวุ้นละลายเรียบร้อยใส่นมโรงเรียนไปค่ะ สองกล่องนะคะ กล่องละสองร้อยมิลลิลิตรนะคะสองร้อยมิลลิลิตรใส่ไปสองกล่องเลยค่ะ แล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนนมนะคะเริ่มเดือดนะคะเริ่มเดือดข้างๆนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่าจิรชยาคนไปเรื่อยๆลูก เมื่อนมเดือดแล้วนะคะเตรียมปิดไฟเลยค่ะรอจนเย็นสักหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทกันค่ะ เมื่อนมเดือดแล้วนะคะ และเริ่มเย็นหน่อยแล้วนะคะตักเทเลยค่ะลงในปีโป้เลยค่ะ เทจนท่วมเลยนะคะ เมื่อเทน้ำวุ้นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาปีโป้และวุ้นนี้นะคะไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวนะคะแข็งเรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาปาดนะคะเดี๋ยวเรามาปาดวุ้นนะคะ เป็นไงคะเด็กๆสวยไหมคะ
สวยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลงมือชิมกันเนาะเดี๋ยวครูตัดแบ่งก่อนนะคะ
ค่ะ
มีสีอะไรบ้างบอกคุณครูสิคะ
สี แดง สีส้มสีเขียว ม่วง
โอเคค่ะ ราดซอสช็อกโกแลตหน่อยนะคะเพิ่มความสวยงามและความอร่อยค่ะ ลงมือชิมกันได้เลยค่ะเด็กๆ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเห็นไหมคะจะออกเปรี้ยวหวานเปรี้ยวจากปีโป้แล้วก็หวานนะคะ จากวุ้นนะคะ อ่ะเป็นยังไงคะเด็กๆรสชาติเป็นยังไงคะ
โอ้ อร่อยเลิศ
ค่ะทานต่อได้เลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ่าคลิปนี้นะคะครูพามาทำวุ้นปีโป้นะคะเดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้านะคะว่าครูผาจะพาไปทำอะไรนะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ